สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับโครงการพัฒนาลุ่มน้ำเข็ก อันเนื่องมาจากพระราชดำริไปชมกันเลยค่ะ พระราชดำริในปี 2518 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้เสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมกองรบพิเศษ ค่ายสฤษดิ์เสนา จังหวัดพิษณุโลก และทรงมีพระราชดำริให้ใช้แผนยุทธศาสตร์พัฒนาเพื่อยุติการสู้รบ โดยใช้พื้นที่ทั้งสองข้างให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ราษฎร มิใช่เพียงเฉพาะทหารเท่านั้น ความเป็นมาของโครงการ อำเภอเขาค้อเป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดเพชรบูรณ์ ซึ่งเดิมทีมีพื้นที่ที่ขึ้นกับอำเภอเมืองเพชรบูรณ์ และอำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ ต่อมาเกิดการขัดแย้งทางการเมืองขึ้นในประเทศ จึงเกิดเหตุการณ์ก่อการร้ายขึ้นในปีพ.ศ. 2508 โดยพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยได้ซ่องสุมโจมตีฝ่ายรัฐบาล โดยเฉพาะพื้นที่บริเวณรอยต่อ 3 จังหวัด ได้แก่ จังหวัดเพชรบูรณ์ จังหวัดพิษณุโลก และจังหวัดเลย กองทัพบกได้มอบหมายให้กองทัพภาคที่ 3 เข้าไปปราบปรามและได้รับชัยชนะโดยสิ้นเชิง ต่อมาในปี 2527 กระทรวงมหาดไทยเล็งเห็นถึงความสำคัญของพื้นที่ดังกล่าว จึงประกาศตั้งเป็นกิ่งอำเภอเมืองเขาค้อในเดือนสิงหาคมในปีเดียวกัน วัตถุประสงค์ของโครงการ 1. เพื่อแสดงความจงรักภักดีต่อองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และพระบรมวงศานุวงศ์ โดยป้องกันมิให้เกิดไฟป่าบริเวณรอบๆพระตำหนักเขาย่า และมิให้ไฟป่าก่อให้เกิดความเสียหายต่อพระตำหนักเขาย่า 2. เพื่อป้องกันอันตรายของไฟป่าที่ก่อให้เกิดต่อทรัพยากรป่าไม้และทรัพย์สินของราษฎร 3. เพื่อลดผลเสียของระบบนิเวศที่มีต่อป่า โดยเฉพาะอย่างยิ่งผลเสียที่เกิดต่อต้นไม้และลำธาร และสิ่งแวดล้อมอื่นๆ เช่น ดิน อากาศ แหล่งที่อยู่อาศัย แหล่งให้อาหารของสัตว์ 4. เพื่อเปลี่ยนทัศนคติของประชาชนในพื้นที่โครงการ ให้เห็นถึงความสำคัญของทรัพยากรป่าไม้ และร่วมมือกับทางราชการให้คงอยู่เพื่ออำนวยประโยชน์ต่อมหาชนต่อไปไม่สิ้นสุด 5. เพื่อเพิ่มผลการผลิตของเกษตรกร และรายได้ของราษฎรให้สูงขึ้น 6. เพื่อสนับสนุนให้ราษฎรรักถิ่นที่อยู่อาศัย และร่วมกันดำเนินธุรกิจในรูปแบบของกลุ่ม หรือสหกรณ์ 7. เพื่อพัฒนาที่ดินให้มีความอุดมสมบูรณ์ และป้องกันการชะล้างของดิน 8. เพื่อพัฒนาแหล่งน้ำ โดยการปรับปรุงและใช้ฝายอ่างเก็บน้ำ เพื่อให้ราษฎรมีน้ำใช้ในการบริโภคและการเกษตร 9. เพื่อป้องกันการบุกรุกทำลายป่าของการทำไร่เลื่อนลอย ที่ตั้งพื้นที่โครงการ โครงการพัฒนาที่ดินลุ่มน้ำเข็ก ตั้งอยู่ที่ตำบลสะเดาะพง หมู่ที่ 6 ตำบลริมสีม่วง หมู่ที่ 5 ตำบลเขาค้อ หมู่ที่ 14 ตำบลหนองแม่นา หมู่ที่ 10 อำเภอเขาค้อ จังหวัดเพชรบูรณ์ และพื้นที่ชาวเขาเผ่าม้ง ตำบลเข็กน้อย มีพื้นที่ทั้งหมดของโครงการ 140,000 ไร่ ผลการดำเนินงาน สหกรณ์การเกษตรเขาค้อจำกัด และสหกรณ์การเกษตรพัฒนาลุ่มน้ำเข็กจำกัด เมื่อแรกตั้งเป็นสหกรณ์ขนาดเล็ก มีทุนการดำเนินงานน้อย ต่อมาได้มีการส่งเสริมอย่างจริงจัง เมื่อปีพ.ศ. 2528 โดยดำเนินธุรกิจให้บริการสมาชิกในรูปแบบอเนกประสงค์ ประกอบด้วยธุรกิจสินเชื่อ ธุรกิจการซื้อ ธุรกิจการขาย ธุรกิจการแปรรูป และธุรกิจบริการ พร้อมนี้ทั้งสองสหกรณ์ได้กู้ยืมเงินทุนเพื่อส่งเสริมอาชีพแก่สมาชิกสหกรณ์เพื่อดำเนินงานตามโครงการต่างๆ ดังนี้ 1. โครงการส่งเสริมปลูกหน่อไม้ฝรั่งในโครงการพัฒนาลุ่มน้ำเข็ก 2. โครงการส่งเสริมการปลูกเสาวรสในอำเภอเขาค้อ หรือกระทกรกฝรั่ง 3. ส่งเสริมการปลูกถั่วแขกค้างครบวงจร ค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับคุณพี่ท่านนี้นะคะ เดี๋ยวเขาจะมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมค่ะ
ครับ สวัสดีครับที่แห่งนี้นะครับเป็นเรือนร่มเกล้าหรือพิพิธภัณฑ์โครงการพัฒนาลุ่มน้ำเข็ก จะเป็นพิพิธภัณฑ์นะครับ ตรงนี้ก็คือเรือนร่มเกล้าจะถูกสร้างขึ้นเพื่อรับเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 เสด็จมาเยี่ยมราษฎรและทรงมอบสิ่งของพระราชทาน แก่ทหารตำรวจอาสาสมัคร ในห้วงการสู้รบรอยต่อ 3 จังหวัด จะมีเพชรบูรณ์ พิษณุโลก และจังหวัดเลย พื้นที่แห่งนี้นะครับ เมื่อก่อนจะใช้เป็นแปลงทดลองปลูกพืชผักดอกไม้และผลไม้เมืองหนาว และภายในนะครับจะมีข้อมูลทางประวัติศาสตร์ในการสู้รบรอยต่อ 3 จังหวัดเริ่มต้นตั้งแต่ปีพ.ศ. 2511 จนถึงพ.ศ. 2525 นะครับในการสู้รบ เป็นการสู้รบที่ยาวนานมากใช้เวลาสู้รบ 16 ปีครับในการสู้รบครับส่วนปัญหาที่ต้องมีเรือนร่มเกล้าหรือโครงการพัฒนาลุ่มน้ำเข็กตรงนี้ก็เพื่อสงครามณเวลาสงครามจบพระองค์ท่าน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ได้เสด็จมาเยี่ยม และทรงมอบสิ่งของพระราชทานแก่ทหารตำรวจ และที่สำคัญได้มอบที่ดินทำกินให้ประชาชนเกือบ 2,000 ครอบครัว บนเขาค้อ เพื่อให้มีอาชีพมีรายได้หลังการสู้รบ พื้นที่แห่งนี้ ก็เลยได้ถูกพัฒนาให้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์อีกแห่งหนึ่ง ครับ
พวกเราหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับทุกท่านไม่มากก็น้อย หากผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ